ผิดเราต้องขับ พร้อมแล้ว ตายแล้วโตโต้น่ารักจังเลย ไม่เป็นไร
ไม่เป็นครับ
หายแล้ว ถ้าพร้อมแล้วตบมือให้พี่โตโต้ด้วยค่ะ
โชว์ชุดนี้เป็นการขับเสภา โดยการหยิบยกเรื่องราวจากวรรณคดีไทย เรื่องขุนช้างขุนแผน ในตอนที่นางวันทองไปส่งลูกพลายงาม ให้เดินไปหาย่าที่เมืองกาญจนบุรี เพราะลำพังนางวันทองคงมิสามารถจะคุ้มครองลูกของนางจากเจ้าขุนช้างได้ สองแม่ลูกจึงอำลากันด้วยความอาลัย อำลากันด้วยความเศร้าสร้อย ขอเชิญทุกท่านมารับชมการแสดงในชุดวันทองส่งลูกเอ้ยเจ้าพลายงามความแสนสงสารแม่ชำเลืองแลดูหน้าน้ำตาไหลแล้วกราบกรานมารดาด้วยอาลัยลูกเติบใหญ่คงจะมาหาแม่คุณแต่ครั้งนี้มีกรรมจะจำจากต้องพลัดพรากแม่ไปเพราะไอ้คุณเที่ยวหาพ่อขอให้ปะเดชะบุญไม่ลืมคุณมารดาจะมาเยือนแม่รักลูกลูกก็รู้อยู่ว่ารักคนอื่นสักหมื่นแสนไม่แม้นเหมือนจะกินนอนวอนว่าเมตตาเตือน จะจากเรือนร่างแม่ไปแต่ ตัว แม่วันทองของลูกจงกลับบ้าน เขาจะผ่าน ว่าวุ่น แม่ทูล หัว จะก้มหน้า ลาไป มิได้กลัว แม่อย่ามัวมองนักจงหัก ใจ นางกอดจูบลูบหลัง แล้วสั่งสอน อำนวยพรพลายน้อย ละห้อย ให้ พ่อไปดีสีสวัสดิ์กำจัดภัย จนเติบใหญ่ ยิ่งยวดได้บวช เรียน ลูกก็แลดูแม่ แม่ดูลูก ต่างพันผูกเพียงว่า เลือดต่าง ไหล สะอื้นรำอำลา ด้วยอาลัย แล้วแข็งใจ จากนาง ตามทาง มา
ปรบมือค่ะ ตบมือค่ะ